นี่ทุกคนแอนเจอเห็ดตีนฟ้าอีกแล้วนะคะ Piedblou นะคะ หมูใหญ่เติบเลยค่ะนี่ เก็บไปให้พ่อปู่งวดนั่น ดีใจหลายค่ะ เป็นเห็ดที่เพิ่นมักนะคะ ว่าแต่เพิ่นเอาแอนก็มักค่ะ ดอกน้อยนะคะ สวยค่ะ แอนเก็บมันหลายเติบเลยเด้ค่ะแอนไม่ได้ทายค่ะที่แรก รุ่นกำลังแสบค่ะ ดอกน้อยๆนี่เสีย ปัว แกจะเอาผ้าไปผ้านะคะ ผ้าดอกผ้าดอกแล้วก็ เฮ็ดแห้งค่ะ ไว้ใส่ในสตูเนื้อประมาณนี้ค่ะ ผัดครีมก็ได้นะคะ แอนถอดถุงมือค่ะเพราะว่าเวลานั้นกดกล้อง กดปิดยากไหมค่ะ ออกมูใหญ่เติบเลยค่ะเนี่ย เขาก็จะออกหมองเก้านะคะ แอนก็จะจำไว้นะคะหมองแอนเคยมาเอา หมองใดนะคะแอนก็มา นางก็จะออกหมองเก้าทุกปีค่ะ หลังบ้านอะไรค่ะค่ะแอนยังไม่ได้ขึ้นไปเลย กะว่าถ้าเก็บหมองนี้บ่ได้ก็สิขึ้นไปหลังบ้านค่ะ ถ้าอันนี้ได้หลายก็ เป็นหลังบ้านเนาะค่ะ ค่อยสิขึ้นไปเอาประมาณนี้ค่ะ ขาเขาก็ประมาณนี้ค่ะ เห็ดสองดาวนะคะ ก็สีลายดาวอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าหากในหนังสือแอนนั่น มันจะเป็นแบบว่า สูงสุดแค่สามดาวเห็นไหมคะ ให้คุณภาพเห็ดนะคะแต่ว่าเห็ดนี่จะอยู่ประมาณ มันมีสองสองพันนะคะแต่ว่ากินได้ทั้งสองอันนึงอาจจะเป็นดอกนาๆแบบดอกใหญ่ๆเลยค่ะพันอยู่หลังบ้านแอนนะคะ อันนี้ก็จะพันดอกน้อยค่ะประมาณนี้อันนี้ ดอกน้อยจะดอกบาง บางกว่า แต่กินได้นะคะ กินได้ทั้งสองพันค่ะ นั่นหลังบ้านแอนโอ้ย ดอกนี่สุดยอดเลยค่ะ เอาหมู่เดียวนี่เต็มตาดอกใหญ่ดอกหนา หมู่ใหญ่เติบค่ะได้ เกือบครึ่งกระตา นี่ค่ะ เตเตมวนจ้า โอ้ขาแม่ทุกคน อ่อนๆเลยจ้ะ ไปทำแห้งไว้กินเนาะ ดูความอวบ ชาติเดียวกันเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเด้อค่ะเด้อนี่ แซ่บ อ่อนๆเลย ช่วงนี้เขาเป็นหน้าของเขานะคะกำลังออก เลยจ้ะ กำลังพ้นดินจ้ะ นี่ กำลังออกเลยจ้ะ หมาน ที่แอนบ่เอาขา แอนเอาขาไปกะ โดนตัดทิ้งนะคะ ว่าไปทำแห้งก็เจ้าจะเอาแต่ดอกดอกค่ะหมานเห็ดอันนี้ค่ะคน อืม ดินฟ้าเห็ด Piedblou ใกล้ถนนนะคะมีเสียงรถหน่อย เสียงรถเยอะแยะคนกำลังจะเลิกงาน ออกเยอะแยะเลยจ้ะ แต่ฝรั่งเขาก็บอกว่าเออคือหายากก็คือหาได้ปะว่า โอ้ยแอนไปทางใดแอนกับพ่อเนาะจ้ะเนาะ ไปทางไหนก็เจอ มันบ่หูจักเนาะ ป่ามัน มันก็ย่างหาเศร้าเพิ่นก็ว่าหายากเลยเนาะ พุ่นน่ะ คน เต็มกระตาแล้วสิไปป่าใหม่บ่ อยู่แต่ป่านี่แหละแอนว่าสิไปเบิ่งเห็ด แต่เดอะมวนเห็ดเสียนพระอยู่ป่าพุ่นแอนสิไปอยู่ดอกค่ะ ถ้าเต็มแอนก็จะใส่เป้ แอนเอาเป้มาอยู่ นี่ค่ะ หมานเห็ดอันนี้ค่ะมือไหน ไปทางใดก็พ่อ ออกเป็นโม เป็นโมเลยนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ดอกนางอ้อๆเสียงรถ เพิ่นเอาอัน รถไถเอาขี้งัวขี้ฝุ่น ขี้ม้าขี้งัวอย่างนี้ค่ะ มันก็ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เอามาหดหญ้านะคะ หดหญ้าไว้ หญ้ามันโป่งค่ะ แล้วนั่นก็ตัดหญ้าไปให้งัว ที่นี่เป็นฟาร์มนะคะ เห็ด มานเห็ดคักค่ะมือนี่ พวก คน สะอ่อน อืม เต็มเลย สิเต็มตาแล้วจ้ะ ผู้ลางคนก็สิสงสัยเนาะค่ะเนาะ ว่าแอนก็มีหม่องไปเก็บเห็ดทุกมื้อแท้เก็บหม่องเก่าบ่ บ่เด้อค่ะ แอนมีหม่องเก็บเห็ดอยู่สามหม่องสี่หม่อง สามป่าสี่ป่าที่ใกล้บ้านที่แอนสามารถไปได้ หรือขี่จักรยานไปได้นะคะทุกคน แอนก็สิเก็บอยู่จั่งซี้ค่ะเฮ็ดคลิปไป หมุนเวียนไป เก็บหม่องนี้แล้วก็ ลงคลิปไปค่ะมื้ออื่นก็ไปอีกหม่องนึงค่ะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆจั่งซี้ค่ะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆพอฮอดสามสี่มื้อไปก็วนกลับมาจั่งซี้ค่ะมันก็ฮอดรอบ สามสี่มื้อเห็ดก็ออกพอดี เรียบร้อยค่ะเห็ดวันนี้นะคะ วันที่สิบสามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าค่ะ เห็ดเสียนพระเต้เดมวนเห็ดตีนฟ้านะคะมีเห็ดสองอย่างค่ะวันนี้ไปค่ะกลับบ้านได้